นี่นะครับเคอรี่นะครับ อ่า นี่เป็นผ้าผ้าอ้อมน้องนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาแกะกันว่าของครบหรือเปล่า มาแกะกันเลย อ่าด้านนอกก็เป็นประมาณนี้ อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวมาแกะกันเดี๋ยวมาแกะกัน อ่าเดี๋ยวอ่ะไหนอ่ะ กล้องหน้าไม่ได้เหรอ อ่าเดี๋ยวมาแกะเดี๋ยวมาแกะเดี๋ยวมาแกะ โอ้ ทำไมแกะไม่ออกอ่ะน้อง หืมแกะไม่ออกอ่ะ อะไรแกะก่อนเดี๋ยวแกะก่อน โอ้ยแกะยากไหม อืม อืม โอ้ มีของด้วยมีของด้วย อืมอืม อืม อืม อ่า อ่า มามีโปโกะบางสบาย มาแกะเลยแกะเลย อืม นะ อ่า อืมก็ ครบเปล่าครบเปล่า บางสบาย อืม บางสบายผสมมาแล้วอืม ครับ เคอรี่ อ่า ของหนูอินเตอร์จ้า ดีใจไหมดีใจไหมของหนูอินเตอร์ อืม ของหนูอินเตอร์ จ้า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  ของหนูอินเตอร์ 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 อืมจ้า จ้าของหนูอินเตอร์จ้า จ้า ของหนูอินเตอร์ หนูอินเตอร์อ่ะถือถือถืออินเตอร์ถือ